คุณผู้ชมครับข้ามมาที่เรื่องครับของการสูญเสียครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าทำให้คนไทยนะครับทั้งประเทศเนี่ยสูญเสียนะครับเสียใจนะฮะกับการจากไปนะครับของแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุดนะครับหรือว่าลูกศิษย์เนี่ยเรียกกันว่านะฮะคุณยายจ๋านั่นเองครับก็จากไปนะครับด้วยโรคมะเร็งนะครับสิริอายุรวมเนี่ยหกสิบแปดปีนะครับแล้วก็หนึ่งในลูกศิษย์นะฮะของแม่ชีศันสนีย์ก็คือพี่หนิงปณิตานะฮะยอมรับเลยครับว่าเธอเองเนี่ยผูกพันกับคุณยายจ๋ามากๆครับเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ย
คือเห็นมันอย่างที่มันเป็นแต่ใจไม่เป็นทุกข์แล้ว
เธอเคยไปปรงผมบวชชีแล้วก็ศึกษาธรรมะกับท่านมาแล้วครับ
ค่อยๆ นี้เนี่ยทีมงานทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกคน
โอ้ยแล้วก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมไม่กี่วันที่รู้ว่าแม่ชีศันสนีย์เนี่ย
เขาทำอะไรกัน ทำเพื่ออะไร ถ้าอะไรที่เราสามารถทำได้ในทางที่เราถนัดในฐานะคนของสังคมที่จะ
เป็นคนที่ตัดสินใจนะคะว่าจะถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วก็จากโลกนี้ไป พี่หนิงเองเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมสวดมนต์ค่ะ
ที่จะไปชักจูงคนที่
กล่าวขออโหสิกรรมก่อนที่ท่านจะจากไปด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญพี่หนิงบอกอย่างนี้นะคะว่าแม่ชีศันสนีย์เปรียบเหมือนครูเลย สอนทั้งทางเรื่องเอ่อเรื่องทางโลก แล้วก็ทางธรรมให้กับพี่หนิงมาเสมอเลยค่ะ
ยายเป็นเป็นครูคนหนึ่งนะคะที่ให้ให้ธรรมะกับหนิงแล้วก็จะเป็นเหมือนกำลังใจก็จะเหมือนแม่อีกคนหนึ่งของเราเหมือนกันคำสอนของคุณยายที่มักจะพูดกับหนิงบ่อยๆก็คือว่าพยายามอย่าไปคิดว่าเราอ่ะจะไปเปลี่ยนแปลงใครความทุกข์อ่ะมันจะเกิดขึ้นที่เราแล้วเมื่อความทุกข์มันเกิดขึ้นที่เราแล้วเราไม่ปล่อยวางคนที่ทุกข์คือเรา
จะให้อะไรไม่ให้อะไรเราไปเพื่อจาริกไปเพื่อประโยชน์และความสุขของมหาชน ประเด็นมันอยู่อย่างนั้น แล้วเราจะไปเพื่อ คือมันเป็นความรู้สึก แค่แค่แค่ช่วง
และยายก็จะสอนให้หลักธรรมดีๆกับเรากลับมาในการพัฒนาตัวเราให้เป็นเวอร์ชั่นหนิงปณิตาในเวอร์ชั่นที่มีสติขึ้นไปเรื่อยๆยายใช้ตัวยายในการที่จะเป็นครูให้กับลูกศิษย์ลูกหา
อย่างที่ ด้านข้างด้านขวามีปัญหาเหมือนกัน
สอนพวกเราให้พวกเราได้เห็นว่าเราต้องยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเราทุกข์ได้เราเสียใจจากการจากไปของยายได้แต่ห้ามฟูมฝ่ายทุกข์ให้อย่างมีสติและเอาทุกข์นั้นมาสอนตัวเราเองว่าเราได้อะไรจากความทุกข์อันนั้นคุณยายไม่อยู่ธรรมะคุณยายยังอยู่เพราะธรรมะของคุณยายทุกคำคือธรรมะที่พระพุทธเจ้าพูดทุกคำ
ยายก็เล่า เราก็คิดว่าแบบ เราก็ยายสวยใคร
โอ้โหนะฮะพี่หนิงพูดไว้ดีมากจริงๆนะครับแน่นอนครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าแม่ชีศันสนีย์นะครับร่างกายเนี่ยจะกลับคืนสู่ธรรมชาติ
อืม ค่ะ
นะฮะแต่สิ่งที่ท่านฝากเอาไว้ก็คือคำสอนแล้วก็ธรรมะจะคงอยู่กับพวกเราตลอดไปนะครับยังไงก็ไปศึกษาธรรมกับท่านได้
ใช่ ใช
นะฮะไปไปเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างที่เมื่อกี้พี่หนิงบอกว่าเออจริงๆแล้วพอท่านจากไปแต่คำสอนของท่านเนี่ย
่ ยังอยู่
ยังอยู่กับเราเสมอเลย
ใช่คือเราสามารถไปปฏิบัติธรรมได้ค่ะเสถียรธรรมสถานหรือว่าบางทีเนี่ยยุคนี้เนาะบางทีอาจจะหาในอินเทอร์เน็ตคำสอนของแม่ชีก็ยังคงอยู่เยอะแยะค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ได้ ครับ